สวัสดีครับกราบเรียนท่านอาจารย์ประจำวิชา ศิลปะพื้นฐาน 5 ที่เคารพ กระผมนายวรุษวงศ์อิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 ในวันนี้จะมาวิจารณ์การแสดงทางด้านนาฏศิลป์ในโครงการนักรบวัฒนธรรม การแสดงชุดสรอบูเจียครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาทำความรู้จักที่มาของการแสดงชุดสรอบูเจียก่อนนะครับ โดยคำว่าสรอบูเจียนะครับเป็นภาษาเขมรนะครับ โดยแปลความหมายหมายถึงการบูชาข้าวนะครับ โดยคำว่าสรอแปลว่าข้าวเปลือกนะครับ บูเจียแปลว่าการบูชา เพราะฉะนั้นคำสองคำนี้มารวมกันจึงหมายถึงการบูชาข้าวเปลือก นั่นก็หมายถึงการบูชาพระแม่โพธิ์ศพในประเพณีสู่ขวัญข้าวนั่นเองครับ สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากประเพณีสู่ขวัญข้าวของอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โดยในการแสดงเนี่ยจะกล่าวถึงพิธีอัญเชิญพระแม่โพธิ์ศพลงมานะครับ เพื่ออวยพรให้ผลผลิตของชาวนานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็จะเก็บข้าวเปลือกนะครับที่อยู่ในพิธีนะครับนำไปเป็นขวัญข้าวเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเพาะปลูกในปีถัดไปครับสำหรับทีมผู้สร้างสรรค์นะครับ มาจากทีมนาฏศิลป์ทานทอง โรงเรียนทานทองพิทยาคมอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างการแสดงได้เลยครับ เราจะเห็นว่าฉากแรกที่เปิดมานะครับ ก็จะเห็น ตัวปราสาทตัวประลัมพิธีนะครับ การเล่าเรื่องนะครับ การเล่าเรื่องนี้จะใช้ตัวผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ เล่นเป็นชาวบ้าน เป็นตัวนำเข้ามาใน ประลัมพิธีนะครับเป็นตัวเล่าเรื่องเล่าเส้นเรื่องนะครับเล่าเส้นเรื่องนะครับ ก็จะเห็นฉัตรข้าวซึ่งเป็นตัวแทนของพระแม่โพธิ์ศพนะครับ เราก็จะเห็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ เข้ามาสักการะบูชา แล้วก็จะเห็นชาวบ้านอีกคนหนึ่งเดินตามมานะครับ สายตาที่มองไปยังฉัตรข้าวเนี่ยน่าจะสื่อถึง การให้ความเคารพแล้วก็บูชาพระแม่โพธิ์ศพอย่างมากเลยนะครับ
កាសៈ អង្គធូលីខ្ញុំ ព្រះក
เราจะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ย
ទាំងអស់ ទាំងឡាយ
ถือ เครื่องบูชาสักการะต่างๆเนี่ยเข้ามา
នៅនឹងខ្វែនដែនដី
ประลัมพิธี
เขตอำเภอพนมดงរែក បាននឹង
การเทข้าวเปลือกเมื่อกี้นะครับ ก็คล้องกับ
មានតង់
ชื่อการแสดงก็คือส
មានតង់នំនេះជាអន្សំ
ก็คือการบูชา
គ្រឿងក្រយាបូជា
ครับ
វត្តថ្វាយសក្ការៈបូជា
สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ
ឲ្យ សូត្រស្ថិត
เป็นขวัญข้าว
សក្ការៈបូ ជា
ซึ่งในการประกอบพิธีนะครับ ก็จะมีขวัญข้าวอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็จะเห็นถึงความศรัทธานะครับ ในประเพณีที่มีการสืบทอดกันต่อมาครับ ต่อมาเราก็จะเห็นการร่ายรำที่เป็นการบวงสรวงอัญเชิญพระแม่โพสพลงมานะครับ นักแสดงก็มีทั้งหมด 8 คนด้วยกันนะครับ ร่ายรำนะครับ ท่ารำนะครับก็จะออกในรูปแบบท่ารำของในรูปแบบอีสานใต้นะครับ หรือระบำอัปสรานั่นเองนะครับ ตัดมาที่ภาพนี้นะครับ เราก็จะเห็นผู้หญิงหนึ่งคนใส่ชุดสีเหลืองทองนะครับ ออกโทนสีเหลืองทองนะครับ น่าจะสื่อถึงพระแม่ธรณี พระแม่โพสพนะครับ น่าจะสื่อถึงพระแม่โพสพนะครับ ที่ท่านลงมานะครับ ให้ความสิริมงคลแก่ข้าวแก่ชาวนานั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงชุดสรอบูเจียนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าหัวข้อการวิจารณ์การแสดงทางด้านนาฏศิลป์ชุดสรอบูเจียกันนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ภาพรวมของการแสดงนะครับ ภาพรวมของการแสดงนะครับ การแสดงนี้สื่อถึงประเพณีสู่ขวัญข้าวนะครับ ก็มีละครนะครับ ตอนต้นนะครับ สื่อถึงพิธีกรรมบวงสรวงนะครับ พระแม่โพสพนะครับ ได้อย่างให้เราเห็นภาพ เห็นภาพความเป็นวัฒนธรรมนะครับ การสืบทอดกันมาเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาก็สื่อตรงนั้นเห็นได้ชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับก็มาใน part ของการรำบวงสรวงนะครับ นักแสดงนะครับก็รำได้อย่างงดงามนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะพร้อมเพรียงกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เลือกใช้สีขาว เพราะว่าการที่เราจะเข้าไปอยู่ในพิธีนั้นนะครับ ส่วนมากเขาจะนุ่งขาวห่มขาวในการประกอบพิธี เพราะฉะนั้นก็เลยนักแสดงก็เลยเลือกใช้ใส่ชุดสีขาวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการสื่อถึงการลงมาของพระแม่โพสพนะครับ ก็ถือว่าสื่อได้ดีนะครับ แต่ก็ยังมีรายละเอียดที่เล็กๆน้อยๆที่ยังมีความไม่ smooth อยู่นะครับ ต่อมานะครับการแต่งกายนะครับ การแต่งกายสีชุดของพระแม่โพสพนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสื่อถึงพระแม่โพสพได้ดีนะครับ แต่การเลือกใช้สีชุดนะครับ เป็นสีเหลือง สีทองอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าสื่อถึงพระแม่โพสพได้ดีนะครับ เป็นสีของข้าวเปลือกนั่นเองนะครับ ส่วนผู้ที่มารำบวงสรวงนะครับ ก็เลือกใช้สีชุดตามพิธีกรรมนะครับ เพราะว่าผู้ที่ทำพิธีกรรมเนี่ย เขาจะนุ่งชุดขาว นุ่งขาวห่มขาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการเลือกใช้สีชุดตามพิธีกรรมนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการวิจารณ์การแสดงทางด้านนาฏศิลป์นะครับ การแสดงชุดสรอบูเจียนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ